Hey bro วันนี้คอยทอล์กจะพาท่านผู้ชมครับมา
ใช่ไม่ไม่น่าจะผ่านด่านได้เลยอ่ะ
ดูสินค้าใหม่ใน
ใช่ป่ะฮะ
320 SP วันนี้จะเป็นชุดกันฝนที่เป็นเอี้ยมแล้วไม่ต้องถอดรองเท้า
เนาะ
ขอบคุณครับสปอนเซอร์ไทยชี เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสินค้าใหม่ที่เป็นชุดกันฝนของ 320 SP มันจะสะดวกยังไง
อ่าโอเคครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งมาด้วยใช่ไหม มาด้วยเนาะ
จะมาแนะนำครับเสื้อเสื้ออะไรนะพี่กันฝนตัวใหม่
กันฝน เพราะว่าเหตุเกิดจาก
เกิดจาก
เราใส่รองเท้าที่มันขี่ไปแล้ว
ใช่ครับพี่
เจอฝนโอ้โหถอดรองเท้ากว่าจะปลดล็อกกว่าจะ
อ่า เสียเวลาเสียเวลาพี่นะครับ
วุ่นวายแล้วถ้าเกิดพื้นมันแฉะเรียบร้อยเลยรองเท้าแฉะอ่ะอันนี้คือช่วยอะไรได้
โอเค เรียบร้อย ถูกต้องพี่ถูกต้อง อันนี้ตัวนี้ตัวล่าสุดนะครับ เป็นอ่าชุดหมีตัวนี้ราคา
ครับ
1,500 บาท
ครับผม
ก็คือสะดวกเวลาใส่พี่ก็ อ่า นี่สวมนี้เข้าไปเลย ครับสวมปุ๊บอย่างนี้เข้าไปเลยนะสองสองฝั่งใช่ใช่ครับพี่
อ่า อ่ารองเท้าเข้าไปเลยเพราะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันสามารถไอ้นี่ได้
อ่า ใช่นี่เข้าได้นะพี่นะนี่อาจจะเล็กหน่อย
นี่
อ่าขยายได้
เพราะว่าเป็นแบบนี้
โอเค นะครับพี่
นี่
ประมาณนี้พี่นะ
เรียบร้อยสบายครับ
ใช่สองฝั่งสองฝั่งพี่
เจ้ายัด
แนะนำมากนะพี่ล่าสุดเลยนะ
รูดซิป
โอเครู้สึกกันว่า
ครับครับครับอ่า
ครับ สวยสวยสวยพี่
อ่า
ดีไซน์สวยนะฮะ
สำหรับคนที่เป็นรองเท้ากันน้ำ waterproof อยู่แล้วเนี่ย มันจะใช้ได้เลย
ใช่เวลาเข้าก็อย่างนี้ย่อตัวลงหน่อยพี่
อ่าปกติชุดหมีอ่าใช่
ปึ๊บชุดหมีทั่วไปโอเคนะครับพี่
แล้วก็รูดซิปซิปกันน้ำนะครับซิปฟิล์มกันน้ำ
เข้ามาหน่อย โอเค
waterproof แน่นอนอยู่แล้วแล้วมีซับในข้างในอีก
ใช่ครับ คือซับในตัวนี้ก็ช่วยได้ อ่าพวกเราเวลาเหงื่อออกไม่เหนียวพี่ ตัวนี้นะ
อ่า
โอเคนะครับ
นี่นี่
เวลาเราลงจากรถแล้ว
ครับ
จะมีอย่างนี้มาให้ ใช่ เอาไว้ไล่เดินพี่
เอาไว้เดินลงถนนอ่ะแล้วเกิดขี่มอเตอร์ไซค์
เอาไว้ไล่เดินใช่ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปด้านหลังเก็บถอดถอดได้นะพี่ถอดได้ใช่ครับสามารถถอดได้ตัวนี้นะฮะโอเคนะ
ออกไปด้านหลัง อ๋อมันถอดได้มันถอดได้ อ๋อ
เจอกันได้ที่
สามสองศูนย์ SP
SP ของเรานะครับ
ราชพฤกษ์ครับ
ทั้งสองสาขาพี่วงเวียนใหญ่และราชพฤกษ์ของเรานะ
สองสาขาวงเวียนใหญ่ หมุนตัวเลยพี่
อ่าโอเคพี่ ประมาณนี้เลยนะครับ
โอเค
โอเคครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ